สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 2 กุมภาพันธ์ กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นตัวชัวร์ ตัวเต็งร้อยกันเหมือนเดิม หรือตัวทีเด็ดตัวเน้น 10 ดาวนั่นเอง คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้ วันศุกร์เนี่ยนะ มีมาฝาก 4 EP ครับ วันนี้ 4 EP นะ 4 ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 1 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 1 ไฮเดนเฮลกับดอร์ทมุนด์ ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคป ไฮเดนเฮลกับดอร์ทมุนด์ ศึกบุนเดสลีกาแข่งขันกันตอน 2:30 สนนราคาให้ทีมเยือนดอร์ทมุนด์ บุกต่อครึ่งควบลูก-10 ไฮเดนเฮลกับดอร์ทมุนด์ถ้าเราพูดถึงเรื่องของชื่อชั้นทีม ดอร์ทมุนด์เหนือกว่าใหญ่กว่า แต่วันนี้ต้องออกมาเล่นนอกบ้าน ในขณะที่ไฮเดนเฮลเล็กกว่าเป็นรองกว่าแต่เล่นในบ้านนะ ดูอันดับและคะแนนในตาราง ก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่าดอร์ทมุนด์เอง ทีมเยือนอยู่อันดับที่ 4 มีอยู่ 36 คะแนน แน่นอนครับเป้าหมายยังคงเป็นพื้นที่ยุโรป ขยับอันดับให้สูงที่สุดเท่าจะเป็นไปได้ แต่เรื่องลุ้นแชมป์ ตัดทิ้งไปได้เลยสำหรับดอร์ทมุนด์ในฤดูกาลนี้ บอกเลยว่าเป็นเรื่องโคตรยาก ด้วยระยะห่างที่มีตอนนี้มันยากจริงๆนะแม้ก่อนหน้านี้หรือว่าในหลายๆฤดูกาลที่ผ่านมา มันมักจะเป็นดอร์ทมุนด์นะที่แย่งกับบาเยิร์น แต่ฤดูกาลนี้มันกลายเป็นเลเวอร์คูเซ่นกลายเป็นบาเยิร์น ส่วนดอร์ทมุนด์กับสตุ๊ตการ์ทต้องมาลุ้นแย่งอันดับที่ 3 กัน วันนี้ดอร์ทมุนด์ออกมาเยือนไฮเดนเฮลไฮเดนเฮลเป็นทีมกลางตารางครับ การเป็นทีมกลางตารางของไฮเดนเฮลมันก็ฟ้อง ถึงความ แข็งแกร่งในระดับหนึ่งนะ เพราะถ้าไม่ดีจริง ก็อยู่จุดนี้ลำบาก จะเห็นว่าพวกเขาก็อยู่เหนือทีมหลายๆทีมที่ดูจะมีความเก๋ากว่า อย่างโมบวกเงี้ยมึนเช่นกลัดบัตรอย่างเงี้ย นะหรือแม้กระทั่งทางโคโรนอะไรประมาณเนี้ย ถ้าเทียบกันเรื่องของชื่อทีมไฮเดนเฮลก็ยังดูเป็นรองทีมที่อยู่อันดับต่ำๆกว่าพวกเขาอะ แต่พวกเขามาอยู่จุดนี้ได้บอกเลยว่าไม่ธรรมดา แต่จะไม่ธรรมดาไงเดี๋ยวไปดูผลงาน 5 เกมจะเห็นได้ชัดเลยว่า เกมคู่นี้ ดูทีแรกเนี่ย ก็เรียกว่าหวาดเสียว บอลต่อก็หวาดเสียวบอลรองก็หวาดเสียวอะแต่ตอนนี้ผมมา ดูในส่วนของตารางลีกก่อนว่าทั้ง2ทีมอยู่ในจุดไหน ผลงานกันไฮเดนเฮล ผลงาน5เกมหลังสุดของไฮเดนเฮลก็จะเห็นว่า พวกเขาชนะ2เสมอ3ชนะ2เสมอ3ชนะได้ด้วย ไม่แพ้ได้ด้วย และพวกเขาก็ ทำได้ดี ทั้งเกมในบ้านนอกบ้านนะในระยะนี้ นอกบ้านก็มีแบ่งแต้มกลับมาจากฮอฟเฟนไฮม์กลับมาจากโคโลนในบ้านก็แบ่งแต้มกับวอล์ฟบวก นะซึ่งทีมต่างๆเหล่านี้ก็ ดูไม่ได้ห่างจากพวกเขาสักเท่าไหร่ การลงทุนบอกเลยว่าสุดติ่ง เพราะไม่มีเกมพาขาดทุนเลยอ่ะ กำไร4เกมเจ้า1เกมอันนี้บอกเลยนะว่าไฮเดนเฮล ทีมธรรมดาธรรมดากลางๆ แต่บอกเลยใครตามพาขึ้นเหล่าพานั่ง MK กินหรูอยู่สบายเลยอ่ะ ในขณะที่ดอร์ทมุนด์ผลงาน5เกมหลังสุดชนะ3เสมอ2ก็ถือว่า ดีตรงที่3เกมลีกหลังสุด กลับมาฮอต กลับมาทำได้ดีกลับมาทำเป็นเขาเรียกว่าสมฐานะทีมเสือเหลือง สมฐานะทีมใหญ่ เพราะเกมรุกดุมาก ต้องบอกว่าดุมาก ถ้าเทียบกับตอนดอร์ทมุนด์ในช่วงครึ่งฤดูกาลแรกนี่โอ้โหช่วงนี้บอกเลยกำลัง เรียกว่าเข้าฝักเข้าฟอร์มดีเหลือเกิน3เกมหลังสุดนี่ชนะ 3-0 4-0 3-1 ไม่ธรรมดา การลงทุนภาพรวมกำไร3เกมขาดทุน1เกม ก็ถือว่าใครตามดอร์ทมุนด์ช่วงนี้ เอาเป็นว่าตั้งแต่เปิดครึ่งฤดูกาลหลังมาเนี่ย กำไรเนื้อเนื้อเน้นๆ นะกินหรูอยู่สบายได้เช่นกัน มันแน่นอนครับ การเจอกันของทั้ง2ทีมนี้ เอาจริงๆแล้วก็เจอกันมาครั้งเดียวแหละ ในเกมบุนเดสเนี่ยในบ้านดอร์ทมุนด์ จบด้วยการเสมอ 2-2 นะโอ้ย ก็จะบอกว่าไฮเดนเฮลมันก็แสบสันอยู่นะนี่ขนาดไปเยือนดอร์ทมุนด์นะ แล้ววันนี้เล่นในบ้านจะออกทรงไหนกันแน่เนี่ย ดูหวั่นไหวนะเพราะต่างฝ่ายต่างนี้อ่ะต้องใช้ว่าต่างฝ่ายต่างนี้เลยนะ มีแค่อันดับและคะแนนในตารางเท่านั้นที่มันมีความต่างรวมถึงของชื่อชั้น นี่คือข้อมูลพื้นฐานนะ ส่วนข้อมูลอีกด้านหนึ่ง ส่องพูดูแฮนดิแคป จากเจ้าทั้ง5ราย วันนี้ดูแล้วเจ้าทั้ง5รายไม่ได้ลังเลใจอะไร สบายๆชิลๆมากในการปรับราคาพู เจ้ามั่นใจดอร์ทมุนด์ปรับราคาลดลงมาเลย5รายครบถ้วน นะมั่นใจเสือเหลืองมั่นใจทีมเยือน ช่องเสมอปรับขึ้น3ลดลง1ไม่ขยับ1ช่องเจ้าบ้านไฮเดนเพลปรับขึ้น4ลดลง1เพราะฉะนั้นพูเรื่องอยู่กับดอร์ทมุนด์นะดูกับดอร์ทมุนด์ แฮนดิแคปเป็นราคาดอร์ทมุนด์บุกต่อครึ่งควบลูก-10 ก็ปรากฏว่าการปรับราคาเป็นลักษณะเสียงข้างมาก 4-1 4-1 ปรับราคาลดลงในช่องทีมเยือนดอร์ทมุนด์ และ 4-1 ปรับราคาเพิ่มขึ้นในช่อง เจ้าบ้านไฮเดนเฮล เพราะนั้นด้วยพูลนี้ด้วยแฮนดิแคปนี้ เจ้ายังคงมั่นใจดอร์ทมุนด์ นะทีมใหญ่ที่กำลังฟอร์มแรง จะบุกมาปราบไฮเดนเฮลที่เหนียวแน่นแพ้ยากได้ในช่วงหลัง สำเร็จนะ พูลกับแฮนดิแคปจากเจ้าราคาหลายเชื่ออย่างนั้น เพราะนั้นเมื่อบวกกับข้อมูลพื้นฐาน ที่ดูแล้วดอร์ทมุนด์ก็ไม่ได้ไปลองอะไรไฮเดนเฮลนะ ก็เพียงแต่ว่าทาง ข้างมากเสียงข้างมากจากพูลจากแฮนดิแคปเนี่ยมันอีกเข้าหาดอร์ทมุนด์ เพราะฉะนั้นขอเลือกที่จะเชื่อใจดอร์ทมุนด์ วางใส่ต่อดอร์ทมุนด์ครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่1ใน EP 1 ประจำค่ำคืนวันศุกร์นี้ครับและนี่คือตัวแรกที่บอลโอเคจะนำไปลงทุน นะคือตัวผมเองเนี่ยจะนำไปลงทุนคือดอร์ทมุนด์ ใครใคร่ตามตามใครไม่ใคร่ตามก็ไม่ต้องตามนะครับ สำหรับท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 2 EP 3 EP 4 ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนขอบพระคุณมากๆครับ วางใส่ต่อดอร์ทมุนด์ครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาว เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่1ใน EP 1 ประจำค่ำคืนวันศุกร์นี้ครับและนี่คือตัวแรกที่บอลโอเคจะนำไปลงทุน นะคือตัวผมเองเนี่ยจะนำไปลงทุนคือดอร์ทมุนด์ ใครใคร่ตามตามใครไม่ใคร่ตามก็ไม่ต้องตามนะครับ สำหรับท่านใดยังไม่ได้รับฟัง EP 2 EP 3 EP 4 ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วนขอบพระคุณมากๆครับ